ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด กรีนเวย์นะครับ ก็วันนี้มาอยู่ที่โซน บี ซี นะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับโซน C นะครับบริเวณนี้ เดินได้นะครับ เยอะแยะนะครับสินค้า มาเยอะแยะนะตอนนี้อยู่โซน C นะครับ เยอะแยะมาสินค้านะครับ มา โซนหาได้เลยนะครับจะมีต้นไม้ก็มีนะครับก็จะมีโซนนะครับ นี่เวทีนะครับ เวที โซนอันนี้เป็นโซนนะนะโซน อะไรเนี่ย โซน B นะครับ มีหลังคาด้วยโซน C ไม่มีหลังคานะครับ ก็จะมีกางเกงครับรองเท้าเยอะแยะนะครับสำหรับคนที่ ติดฟิล์มสี่สิบเก้าบาทก็มีนะ แบตเตอรี่ก็มีนะเยอะแยะ เนต นะครับ เนาะก็จะมีนะน้องนิดพาไปนะฮะ น้องนิด ตลาดกรีนเวย์จะมีผลิตภัณฑ์นะครับเมจิกอายด้วยนะครับ สาม ดี นะมิวเซียมนะครับ museum นะครับ สาม ดี นะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นโซน อะไรนะ ฝั่งนี้จะเป็นโซน M นะครับ ก็จะมีซุ้มมีหลังคาด้วยนะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายนะครับที่นี่ ก็จะมีสบู่หอมนะครับสบู่ มีโอ้โหเยอะแยะ อืม ข้างในจะเป็นโซน C นะครับ โซน E โทษทีครับ โซน E นะครับ มีหลังคา มีโดมใหญ่นะครับ มี ร้านเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ